ใครที่กำลังคิดว่าเจ้าตัวกระบองเหล็กร่างที่สองตัวนี้มันไม่โหดมันไม่โกงแนะนำให้ลองดูคลิปนี้ให้จบขนาดเพื่อนในทีมตายหมดเจ้าตัวกระบองเหล็กก็มีโอกาสเกิดขึ้นมาได้ใหม่อีกตั้งสี่ครั้งถ้าเป็นตัวละครอื่นๆเจอแบบนี้บอกเลยว่าจบและปิดเกมไปตั้งนานแล้วแต่ความสามารถของเจ้าตัวกระบองเหล็กร่างที่สองตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าสุดจัดแบบสุดๆเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอศึกดวลฮีโร่แบบเต็มๆก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีนย่อสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเจอกับศึกดวลเดือดของฝั่งฮีโร่กันบ้างนะซึ่งจากหลายๆสัปดาห์เนี่ยส่วนใหญ่ผมเองจะเน้นเป็นของทีมปีศาจแต่สัปดาห์นี้มีตัวละครฮีโร่อัพมาใหม่นั่นก็คือเจ้าตัวกระบองเหล็กร่างที่สองต้องบอกเลยว่าจากที่หลังตัวละครนี้มันเข้าเนี่ยแล้วเอาไปลงศึกดวลกันเนี่ยบอกเลยว่าแม่งโคตรมันเพราะ
Okay.
damage ulti พายุหมุนเนี่ยมันแรงมากนะคุณผู้ชมจากที่เราเห็นเนี่ยมันจะตีแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ความเป็นจริงคือถ้ามันเก็บชาร์จได้เนี่ย damage มันจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วการเก็บชาร์จเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่ง่ายมากๆเพียงแค่เราทำการ ulti หนึ่งครั้งเราก็จะมีการชาร์จสะสมพลังอยู่ตลอดแทบทั้งเกมเลยอีกอย่างตัวละครตัวนี้ยังสามารถป้องกันการ stun จากฝั่งศัตรูได้จนถึงสามตัวละครอย่างถาวรตลอดทั้งเกมซึ่งสถานะการป้องกันเนี่ยจะมอบให้กับเพื่อนในแถวเดียวกันรวมไปถึงกับตัวละครของมันด้วยนะจ๊ะส่วนใครที่กำลังคิดว่าเจ้าตัวกระบองเหล็กไม่ได้ป้องกัน stun เนี่ยแนะนำให้เข้าไปดูคลิป Review ของผมใหม่อีกสักหนึ่งรอบบอกเลยว่าคลิปนั้นเนี่ยภาษาไทยแม่งโคตรชัดเจนที่สุดแต่ถ้าใครไม่สะดวกฟังก็สามารถเปิดอ่านรายละเอียดด้านล่างใต้คลิปได้เลยและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญของตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะมีการตายเกิดจำนวนสามครั้งถ้าสูงสุดจะอยู่ที่สี่ครั้งและเมื่อเขาเกิดใหม่เนี่ยมันก็จะทำการ ulti ใส่ศัตรูไปเลยหนึ่งตัวสูงสุดจะอยู่ที่สามตัวละครจากแรกๆคนบอกว่าตัวละครตัวนี้กากตัวละครตัวนี้เฉยๆบอกเลยว่าให้ดูคลิปนี้ให้จบแล้วคุณจะเห็นความโหดความโกงของเจ้าตัวกระบองเหล็กร่างที่สองแบบชัดเจนและเดี๋ยวเร็วๆนี้เจ้าตัวเสื้อของกระบองเหล็กร่างที่สองมันจะเข้าแล้วนะเดี๋ยวผมจะมา Review ให้เพื่อนๆได้รับชมอย่างแน่นอนเมื่อเสื้อมาแล้ว
Okay.
damage จะเปลี่ยนไปมากขนาดไหนเอฟเฟกต์การโจมตีจะเป็นยังไงแนะนำให้กดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะจ๊ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มดูศึกดวลเดือดฮีโร่ของฝั่งทางซ้ายกันก่อนเลยดีกว่าซึ่งผู้ท้าชิงแชมป์คนแรกเนี่ยจะตกมาเป็นของเจ้าตัวกระบองเหล็กร่างที่สองตัวละครที่เขาใช้ณปัจจุบันตอนนี้จะมีตั้งแต่จักรพรรดิเด็กร่างที่สอง ห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงและที่สำคัญเป็นกรอบใหม่ของเลเวลหนึ่ง ร้อยยี่สิบ นั่นก็คือกรอบเปลวไฟ ตัวละครต่อมาหน้ากากหวานร่างที่สอง ห้าดาวเหลือง ห้าดาวม่วง กระบองเหล็กร่างที่สอง สี่ดาวเหลือง สามดาวม่วง คอหลักของทีมก็จะเป็นเจ้าตัวปู่บอม ห้าดาวเหลือง สี่ดาวม่วง ไลนิ่งเกนจิ หกดาวเหลือง ห้าดาวม่วง และตัวละครปิดท้ายทัตสึมากิร่างที่สอง ห้าดาวเหลือง ส่วนผู้ท้าชิงจะเป็นรูปโปรไฟล์ของเกลวิน ตัวละครที่เขาใช้ณปัจจุบันตอนนี้จะมีตั้งแต่ทัตสึมากิร่างที่สอง ห้าดาวเหลือง ห้าดาวม่วง กระบองเหล็กร่างที่สอง สี่ดาวเหลือง สองดาวม่วง จักรพรรดิเด็กร่างที่สอง ห้าดาวเหลือง สี่ดาวม่วง อัศวินขับเคลื่อน ห้าดาวเหลือง ห้าดาวม่วง คอ skill หลักปู่บอม สี่ดาวเหลือง สี่ดาวม่วง และตัวละครสุดท้ายไลนิ่งเกนจิ หกดาวเหลือง สองดาวม่วง เข้ามาสู่ในหน้าต่างของการท้าดวลกันเลยดีกว่าสำหรับไลนิ่งเกนจิที่เขาใส่เข้ามาเนี่ยเพื่อเอามาเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนในทีมนะ เพราะเจ้าตัวไลนิ่งเกนจิอย่างที่ทราบกันดี ถ้าเพื่อนๆมีโล่ดูดซับ damage หรือโล่ทนทานเนี่ยมันก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าอัพเป็น ห้า ดาวเหลือง ห้า ดาวม่วงแล้วเนี่ยบอกเลยว่า damage มันเพิ่มเยอะมากๆอ่ะจังหวะนี้ ulti เป็นแบบอุปกรณ์เฉพาะด้วยนะ จัดไป สี่สิบสาม ล้านฝั่งตรงข้ามโล่แตกหมดเลยครับคุณผู้ชม โดนหมาเบิ้ลไปอีกหนึ่งทีแล้วจังหวะนี้กระบองเหล็กเข้าไปปั่นหนึ่งดอกแปดล้านกว่าแล้วก็เบิ้ลต่ออีกสิบล้านนะรวมๆทั้งหมดเนี่ย damage จะอยู่ที่ สิบแปด ล้านบอกเลยว่าแม่งโคตรแรงส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยเจ้าตัวกระบองเหล็กนอนพักไปก่อนและก็ยังทำการเกิดใหม่ได้อีกเห็นไหมฮะคุณผู้ชมสำหรับเจ้าตัวกระบองเหล็กเนี่ยต่อให้เพื่อนตายตัวละครมันก็ยังจะเกิดใหม่ขึ้นเรื่อยๆจนกว่าจะครบกำหนดนะซึ่งการเกิดใหม่อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าดีกว่าเจ้าพวกจีนอซอมบี้แมนอย่างมากเลยเพราะว่าพวกจีนอซอมบี้แมนแล้วก็ไอ้เจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์เนี่ยเวลามันตายเพื่อพักที่จะรอฟื้นใหม่เนี่ยถ้าเพื่อนในทีมมันตายหมดเนี่ยมันก็จะจบเกมทันทีแต่กระบองเหล็กยังไม่จบยังสามารถต่อสู้ได้อีกเรื่อยๆแต่จังหวะนี้โดน ulti ของจักรพรรดิเด็กร่างสองไปก็ต้าน damage ไม่ไหวจริงๆนะถึงกับนอนทรุดและจบเกมไปเลยต่อมาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของฝั่งผู้ท้าชิงทางด้านขวามือกันบ้างดีกว่าเริ่มกันที่เจ้าตัวทัตสึมากิร่างที่หนึ่งตัวละครที่เขาเลือกใช้ณปัจจุบันตอนนี้จะมีตั้งแต่จักรพรรดิเด็กร่างที่สอง ห้าดาวเหลือง ห้าดาวม่วงหน้ากากหวานร่างที่สอง สี่ดาวเหลือง สามดาวม่วงกระบองเหล็กร่างที่สอง สี่ดาวเหลือง สามดาวม่วงหมาเฝ้าบ้าน ห้าดาวเหลือง ห้าดาวม่วงคอ skill หลักปู่บอม ห้าดาวเหลือง สี่ดาวม่วงและตัวละครสายพลังปิดท้ายทัตสึมากิร่างที่สอง ห้าดาวเหลือง ห้าดาวม่วงส่วนผู้ท้าชิงจะตกมาเป็นน้องสาวของเขาเองนั่นก็คือเจ้าตัวทัตสึมากิร่างที่หนึ่งเดี๋ยวนะมันคือฟุบุกิร่างที่หนึ่งเว้ยตัวละครที่เขาเลือกใช้จะมีตั้งแต่ฟุบุกิร่างที่หนึ่ง หกดาวเหลืองคอหลักปู่บอม ห้าดาวเหลือง สี่ดาวม่วงไลนิ่งเกนจิ ห้าดาวเหลืองหน้ากากหวานร่างที่สอง ห้าดาวเหลือง ห้าดาวม่วงกระบองเหล็กร่างที่สอง สี่ดาวเหลือง สองดาวม่วงและตัวละครปิดท้ายจักรพรรดิเด็กร่างที่สอง ห้าดาวเหลือง ห้าดาวม่วงศึกดวลแห่งสายสัมพันธ์พี่น้องชัยชนะจะตกไปเป็นของใครก็รอดูคลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะเริ่มแรกฝั่งทางซ้ายมือเนี่ยจะได้เริ่มเปิดก่อนเป็นเจ้าตัวหน้ากากหวานเนาะทำการฮิวเลือดตัดเลือดฝั่งศัตรูไปอีกหนึ่งทีพร้อมกับ buff เพิ่มความเร็วให้เพื่อนร่วมทีมด้วยนะหมาอีดูแมนฝั่งทางซ้ายมือเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดสองตัวแล้วจังหวะนี้ก็ ulti เข้าไปฮะสามสิบสองล้านโล่แตกไปถึงสามนะแล้วก็ตายไปสองมีจักรพรรดิเด็กร่างที่สองยังยืนอยู่แล้วก็โดนหมาอีดูแมนปิดเกมไปแล้วจังหวะนี้ดูโหกระบองเหล็กเข้าไปปั่นเลือดลดแทบหมดนะ ยังยืนอยู่ได้เฉยสงสัยน่าจะมีพวกสถานะไม่ย่อท้อนะสำหรับเจ้าตัวปู่บอมแล้วก็พวกไอ้เจ้าตัวกระบองเหล็กร่างที่สองเนี่ยก็น่าจะมีสถานะไม่ย่อท้อเหมือนกันถ้าเราอัพเป็นพวกแผ่นทักษะไปเนาะแต่จังหวะนี้เจ้าตัวกระบองเหล็กร่างที่สองฝั่งตรงข้ามก็ได้นอนพักไปก่อนนะคุณผู้ชมโอเคไหมดูแมนจัดเข้าไปฮะสองตัวแล้วก็ทำการเกิดใหม่ปั่นมาก่อนหนึ่งที่และถึงตากระบองเหล็กก็ได้ปั่นอีกหนึ่งดอกฮะจังหวะนี้ไม่เข้านะเพราะว่าโล่ฝั่งทางซ้ายมือเนี่ยถือว่าหนาอยู่พอสมควรแต่ทัตสึมากินี่โล่แตกไปแล้วรวมไปถึงกระบองเหล็กร่างที่สองด้วยโล่แตกเหมือนกันส่วนการสะสมพลังหรือสะสม damage เนี่ยง่ายมากๆดูแค่บนหัวตัวละครมันจะมีกลมๆแบบแน่หนึ่ง stat นั่นแหละคือการสะสมพลังการโจมตีครั้งต่อไปเรื่อยๆของมันเนี่ย damage ก็จะคิดอยู่ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะอ่ะเริ่มกันที่ turn ที่สองฮะจังหวะนี้หน้ากากหวานได้ทำการเปิดตัดเลือดไปสามทีอีนูแมนโจมตีไปอีกหนึ่งดอกเบิ้ลกันอีกทีหนึ่งดอกฮะและ ulti เลื่อนรถครับผมจังหวะนี้เข้าไปเต็มๆอยู่ที่สองล้านสองไม่ตายนะโดนหมาอีนูแมนย้ำเข้าไปอีกสองทีครับผมแต่ก็ยังฮึดสู้ขึ้นมาใหม่ได้ฮะพร้อมกับปั่น ulti ไปสองล้านห้าแล้วก็โดนกระบองเหล็กฝั่งทางซ้ายมือปั่น ulti กลับไปสี่ล้านสี่ปิดเกมสายสัมพันธ์พี่น้องได้อย่างสวยงามแล้วก็เข้ามาสู่ในรอบชิงแล้วนะว่าใครจะเป็นแชมป์ของศึกดวลเดือดในฝ่ายฮีโร่เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเข้ามารับชมกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้าตัวหมาอินูแมนฝั่งทางซ้ายมือเนี่ยจะมีแค่หนึ่งตัวนะส่วนขวามือจะมีสองตัวเพราะฉะนั้นฝั่งขวามือจะได้เปรียบกว่าเพราะการเบิ้ล damage หรือการเบิ้ลการโจมตีเนี่ยฝั่งทางขวามือจะเบิ้ลได้สองทีนะแต่จังหวะนี้โดน ulti เข้าไปสี่สิบเก้าล้านโล่หายไปหมดเลยห้าตัวนะคุณผู้ชมโอ้โห ulti นี่คือแรงมากฮะแล้วตามเบิ้ลต่อด้วยกระบองเหล็กร่างที่สองดูยัดเข้าไปสิบหกล้านครับเมื่อกี้กระบองเหล็กฝั่งตรงข้ามถึงก็นอนพักไปก่อนหนึ่งทีนะแล้วก็เจ้าตัวทัศมกิร่างที่สองหายไปแล้วฮะมาถึงขวามือได้เปิด ulti กันบ้างครับจังหวะนี้เข้ามาอยู่ที่สามสิบสองล้านโล่หายไปสองตัวและเบิ้ลต่อด้วยเจ้าตัวสุนัขเฝ้าบ้านครับผมโอ้โหปิดลูกไฟไปทั้งหมดสองลูกพร้อมกับโดนตัดเลือดกันมาเต็มเลยนะสำหรับการตัดเลือดเนี่ยจะเป็นผลเอฟเฟกต์ ulti ของเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กร่างที่สองของฝั่งตรงข้ามเนาะส่วนตอนนี้ดูโอ้โหกระบองเหล็กปั่นมาแบบโหดมากเกิดมาใหม่ก็ปั่นไปก่อนสามตัวแล้วก็ยังมี ulti ปั่นได้อีกสามตัวนะโอ้โหมีกระบองเหล็กร่างที่สองตัวเดียวนี่คือได้กินผลไม้ปั่นได้ทั่วถึงเลยนะเข้ามาสู่ใน turn ที่สองจังหวะนี้หน้ากากหวานก็ทำการฮิวเลือดฝั่งศัตรูไปก่อนนะโอเคแล้วก็ทำการตัดเลือดนะครับผมพร้อมกับไหมดูแมนโอ้โหเบิ้ลทีนี่จักรพรรดิเด็กเกือบหายฮะโดน ulti ยัดเข้าไปทีหายครับผมและจังหวะนี้ฝั่งทางซ้ายมือกระบองเหล็กเหลือแค่ตัวละครตัวเดียวเท่านั้นนะโอ้ my god โดนลุมครับจังหวะนี้แต่เขาก็ยังไม่ตายนะคือถึกมากฮะกระบองเหล็กตัวนี้ปั่นเข้าไปสี่ล้านแล้วปั่นต่ออีกเก้าล้านแปดเอาฝั่งตรงข้ามหายไปก่อนสองตัวเหลือหมาเฝ้าบ้านกับเจ้าตัวกระบองเหล็กอีกหนึ่งตัวนะเอายังไงกันดีครับกระบองเหล็กร่างสองตัวนี้มีการแบกเกมหรือไม่ฮะเราก็ต้องดูกันยาวๆครับเพราะว่าจังหวะนี้เขาปั่นรัวๆจริงๆฮะดูโอ้โหเหลือตัวละครตัวเดียวก็ปั่นแบบยับๆนะ อ้าวฝั่งตรงข้ามมีการเกิดใหม่ปั่นกลับมาเหมือนกันหนึ่งทีแล้วก็ combo ต่อเรื่อยๆนะเมื่อกี้แล้วก็เข้าสู่ turn ที่สี่ครับสำหรับ turn นี้จะไม่มีหมาอินแมนมาช่วยนะแล้วก็ดูจังหวะนี้นี่คือโดนทั้งตบโดนทั้งเตะก็ยังไม่ตายฮะสำหรับกระบองเหล็กทางด้านซ้ายมือปั่นกลับไปอีกเจ็ดล้านสามฝั่งตรงข้ามเกิดมาใหม่ปั่นเข้ามาสามล้านเก้าฝั่งทางซ้ายของเราก็เกิดมาใหม่เหมือนกันฮะแต่เลือดเยอะกว่านะปั่นกลับไปหกล้านฝั่งตรงข้ามตายแล้วก็เกิดมาใหม่อีกฝั่งซ้ายมือก็เกิดมาใหม่อีกแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยรู้สึกว่าจะเกิดหมดนะเพราะฉะนั้นดอกนี้ก็ถือว่าจบเกมกันไปครับคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่ากระบองเหล็กร่างที่สองตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดมากๆนะก่อนหน้านี้ใครที่ว่าตัวละครตัวนี้ไม่เก่งตัวละครตัวนี้ไม่โหดเนี่ยหลังจากดูคลิปวิดีโอนี้ไปเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะคิดหนักกันอยู่พอสมควรว่าจะเอาตัวละครตัวนี้ดีหรือไม่เพราะการเกิดใหม่ของเขาในแต่ละครั้งเนี่ยมันสามารถโจมตี ulti ได้จนถึงสามตัวแต่ถ้าฝั่งศัตรูมันเหลือแค่ตัวละครตัวเดียวเนี่ยมันก็จะโดน combo ยกเซตเลยนะ ulti หนึ่งครั้ง combo ได้สามทีถ้าเหลือตัวเดียวเมื่อไหร่รับ combo ไปเลยเก้าทีนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าสำหรับตารางตัวละครรายละเอียดระดับ เอส เอส อาร์ ถึง เอส เอส อาร์ บวกจะมีประมาณนี้นะใครที่อยากได้เจ้าตัวกระบองเหล็กร่างที่สองเนี่ยเตรียมตัวตัวดำรอไว้ได้เลยวันที่หนึ่งสิงหาคมปีสองพันยี่สิบสองมันเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยอย่างแน่นอนเอาเป็นว่าถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้หรือไม่ชื่นชอบอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์รายละเอียดเพิ่มเติมไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านเข้าไปกดไลค์เข้าไปกดหัวใจให้และก่อนจะปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมเลยนะที่จะช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน